สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูคุณวุฒิการศึกษาที่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งของเจ้าพนักงานการเกษตรปฏิบัติงาน 1. ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือเทียบได้ในระดับเดียวกัน 2. ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคหรือเทียบได้ในระดับเดียวกัน 3. ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือเทียบได้ไม่ต่ำกว่านี้ ในสาขาวิชาหรือทางเกษตรศาสตร์การเกษตรธุรกิจเกษตรช่างกลเกษตรอุตสาหกรรมเกษตรเศรษฐศาสตร์การเกษตรเทคโนโลยีภูมิทัศน์หรืออนุปริญญาหลักสูตร3ปีต่อจากประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าในสาขาวิชาหรือทางเกษตรศาสตร์การเกษตรธุรกิจเกษตรช่างกลเกษตรอุตสาหกรรมเกษตรเศรษฐศาสตร์การเกษตรธุรกิจและสหกรณ์ เงินเดือนที่จะได้รับ9,440บาท1,880บาท1าท1 10, 5 1 0บาทตามลำดับ สำหรับเพื่อนคนไหนอยากรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องใช้คุณวุฒิอะไรบ้างที่ใช้สมัครสอบพร้อมเนื้อหาที่ออกสอบปีล่าสุดทางเราจะมีอ e ีบุ๊กฟรีที่ได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้ให้แล้วพร้อมยังมีหนังสือแนะนำของแต่ละตำแหน่งให้เพื่อนๆได้ไปซื้อมาอ่านกันอีกด้วยสามารถขอได้ที่ Facebook Page b o n e x a m โดยทำการกดติดตามทั้ง Facebook Page ช่อง YouTube และ TikTok เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแล้วแคปเจอร์หน้าจอส่งมาที่ Facebook Page เพื่อขอรับอ e ีบุ๊กได้เลยนะคะ